สวัสดีครับผมนายอรชุน โมกไธสงเลขที่แปดครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับหัวข้อเรื่องการเตรียมสารละลายนะครับ ซึ่งการเตรียมสารละลายนะครับผม อันดับแรกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราจะใช้การคำนวณนะครับ หาได้จากสูตรนี้เลยครับผม G ส่วน M เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนพันนะครับ โดยที่เราจะคำนวณออกมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือการชั่งนะครับ เราก็จะใช้เครื่องชั่ง ชั่งน้ำหนักของสารที่เราคำนวณได้โดยไม่รวมกับบีกเกอร์นะครับ เราหาได้เท่าไหร่ก็ชั่งมา แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปกับสารที่เราหามาได้นะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการคนสารกับน้ำที่เราเพิ่งเทไปนะครับ โดยเราจะใช้แท่งคนนะครับ คนสารและน้ำกลั่นนะครับ ให้เข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะคนแล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนที่สี่คือการเทสารที่เราคนเข้ากันแล้วเทลงไปในขวดวัดปริมาตรนะครับ แล้วพอเทเข้าไปเราก็จะเติมน้ำกลั่นเข้าไปให้ถึงขีดของขวดวัดปริมาตร หลังจากนั้นพอเติมเข้าไปแล้ว เราก็จะปิดจุกนะครับผม พอเราปิดจุกเสร็จแล้ว เราก็จะเขย่าขวดวัดปริมาตรนะครับ หลังจากที่เราปิดแล้วเราก็เขย่าขวดวัดปริมาตรนะครับ ให้เราเขย่าจนกว่าจะเข้ากันเลยนะครับ โดยการที่เอานิ้วโป้งนะครับ ปิดที่จุกของขวดวัดปริมาตรด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ <coughs> ขออภัยครับ เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเทสารที่เราทำมานะครับ เทลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับผม โดยที่จะใช้การเทผ่านกรวยนะครับ เพื่อไม่ให้สารมันหกออกมาได้นะครับผม หรือกระเฉาะกระเด็นออกมานะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ หลังจากที่เราเทเสร็จต่อไปให้เราติดฉลากนะครับ โดยการเขียนไชื่อสารน้ำหนักนะครับ และวันเดือนปีของวันที่เราทดลองการทำสารนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เราทำความสะอาดอุปกรณ์ด้วยนะครับ และนำไปเก็บในตู้เก็บอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยนะครับผม และผมนายอรชุน โมกไธสง ม สี่ทับสิบสอง เลขที่แปด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ